ยินดีต้อนรับสู่ Sloth for Fun Channel มาทายคำจากภาพกันเถอะ ไปเริ่มกันเลยทุกคน ภาพที่ 1 สัตว์อะไรเอ่ยสามพยางค์ คำตอบคือ หอยเชอรี่ ไปกันต่อ 3 พยางค์ คำตอบคือ ผ้าพันคอ ของที่เรามักจะหยิบมาใช้เวลาอากาศเย็นนั่นเอง อวัยวะอะไรเอ่ยสองพยางค์ คำตอบคือ สมอง อย่าลืมแวะมาดู Sloth for Fun ลับสมองด้วยกันนะ ไปภาพต่อไปกันเลย ผักผลไม้อะไรเอ่ยสามพยางค์ ถั่วลันเตานั่นเอง เอาไปทำอาหารอร่อยแน่นอน ภาพที่ 5 อะไรเอ่ยสามพยางค์ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ ดอกไม้ไฟ ขนมอะไรเอ่ยสามพยางค์ ใช่แล้วคำตอบคือ กล้วยหอมทอดแสนอร่อยนั่นเอง สถานที่อะไรเอ่ยสามพยางค์ ใช่แล้วค่ะ สถานที่นั้นก็คือ ศูนย์ล้างรถ นึกออกไหมว่านี่คือภาพสัตว์อะไรสามพยางค์ คำตอบคือ กุ้งมังกร สัตว์อะไรเอ่ยสามพยางค์ คำตอบคือ เสือจากลัวนั่นเอง ไปภาพต่อไปกันเลย สิ่งของอะไรเอ่ยสองพยางค์ เยี่ยมมาก คำตอบคือ ถุงน่อง รู้กันไหมว่าภาพนี้คืออะไรสามพยางค์ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ กากบาท ภาพนี้คืออะไร นึกดีๆ เป็นคำผวนสองพยางค์
ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือ ฟางยัน ก็ฟันยางนั่นไง
ผักผลไม้อะไรเอ่ยสองพยางค์ คำตอบคือ มะตูม สำนวนไทยอะไรเอ่ยห้าพยางค์ ใช่แล้วค่ะ สำนวนนั้นคือ จับปูใส่กระด้ง สิ่งของอะไรเอ่ยสามพยางค์ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ กล่องดินสอ มาถึงครึ่งทางแล้วไปลุยกันต่อ ภาพนี้คืออาหารอะไรนึกดีๆ เป็นคำผวนสามพยางค์
คางหมูย่อเอ้ย คอหมูย่างไง ที่เป็นคำตอบของภาพนี้ ใครตอบถูกบ้าง
ไปภาพต่อไปกันเลยสามพยางค์ วงโคจรนั่นคือคำตอบของภาพนี้เยี่ยมมาก อาชีพอะไรเอ่ยสามพยางค์ อาชีพนั้นก็คือช่างต่อเรือ ภาพถัดไป ดอกไม้อะไรเอ่ยสามพยางค์ คำตอบคือ ดอกลิลลี่ ดอกไม้แสนสวยที่มีกลิ่นหอมนั่นเอง รู้ไหมคะว่านี่คืออาหารอะไรสามพยางค์ คำตอบคือซาลาเปา ใครชอบซาลาเปาไส้อะไรกันบ้าง นึกออกไหมคะว่าภาพนี้คืออะไรสามพยางค์ คำตอบคือ อาหารเย็น ไปภาพต่อไปกันเลย สำนวนไทยอะไรเอ่ยสามพยางค์ ใช่แล้ว สำนวนนั้นก็คือ คลื่นลูกใหม่ ลุยกันต่อ สิ่งของอะไรเอ่ยสองพยางค์ สิ่งของนั้นก็คือ พู่กัน อาหารอะไรเอ่ยสองพยางค์ ไก่จ้อนนั่นเอง ใครชอบกินบ้าง ภาพนี้คือสัตว์อะไรนึกดีๆ เป็นคำผวนสองพยางค์
คำตอบคือ นางอาย ก็นายอาง นางอายนั่นไง ใครเป็นเซียนคำผวนบ้าง
ผักผลไม้อะไรเอ่ยสี่พยางค์ คำตอบคือมันสำปะหลังนั่นเอง ภาพที่ 27 สิ่งของอะไรเอ่ยสามพยางค์ คำตอบคือ วิทยุ จังหวัดสามพยางค์ คำตอบคือ กาฬสินธุ์ใครมีที่เที่ยวเด็ดๆในกาฬสินธุ์บอกกันได้นะ สี่พยางค์ เยี่ยมมากนี่คือกรรไกรตัดเล็บ ภาพสุดท้ายสิ่งของสองพยางค์ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ สีเทียน ครบทุกภาพแล้วได้กี่คะแนนกันบ้าง บอกกันด้วยนะ
ดูแล้วชอบฝากกดไลค์ ดูแล้วใช่ฝากกดติดตาม